ถ้าคุณย้อนคลิปครูจะบอกว่าคุณเชื่อไหมจากครูไม่เคยฟังลูกไม่เคยเล่านิทานให้กับลูกเลยไม่เคยฟังลูกเลยพอลูกจะพูดอะไรเงียบลูกแม่ทำงานเงียบลูกไม่ต้องพูดนึกออกไหมคะแต่พอวันที่เราตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตครูไปรักษาสมดุลความสัมพันธ์ในครอบครัวครูฟังลูกมากขึ้นครูมีเวลาคุยกับเขาแม้ว่าไม่ได้เยอะมากแต่ครูจัดเวลาที่จะคุยมีเวลาไปเล่นกับหมากับแมวคุณเชื่อไหมคะการเงินการงานความรักความสุขสุขภาพการแบ่งปันคืนสู่สังคมมันกลับมาหมดเลยหนูจะรู้ได้ยังไงนะว่าสิ่งที่หนูทำมันผิดอ่ะนี่ไงลูกบททดสอบที่จักรวาลเอามาให้หนูหนูอย่ากลัวปัญหาและอุปสรรคนะให้หนูรู้สึกว่าปัญหาและอุปสรรคคือตัวทดสอบเราถ้าแค่สามีกินข้าวดังแล้วเราเอ๊ะครูก็เป็นลูกนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ของเราติด F อะค่ะ วันนี้ครูสอนเองครูก็ตื่นเองลูกครูบวกเรื่องงานเรื่องเงินแต่ครูก็ตกความสัมพันธ์ครูก็ติด F หรือลูกศิษย์ทำแบบนี้อืม มันน่าจะทำแบบนี้นะติด F ลูกก้าวก่ายความสัมพันธ์มากเกินไปติด F เห็นไหมเราก็แค่เจอมันไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวไม่ต้องรู้สึกแย่ไม่เป็นไรลูกเราทุกคนคนมนุษย์ทุกคนผิดพลาดได้หมดเลยลูกพอเราติด F เราเจอแล้วเราต้องขอบคุณเขาขอบคุณนะโอ๊ยขอบคุณมากเลยฉันเจอแล้วฉันจะแก้เชือกฉันออกแล้วนะดีใจจังเลยที่ได้เจอขอบคุณมากเลยฉันดีใจจังที่ฉันได้เจอแล้วนี่คือสิ่งที่ฉันขึ้นรถทัวร์ผิดแล้วเนี่ย ฉันขึ้นรถทัวร์สายสัมพันธ์ผิดแล้วเนี่ยโอ๊ย ดีใจจังเลยที่ได้เจอจากนี้เป็นต้นไปนะฉันจะสร้างความสัมพันธ์กับทุกคนโดยเฉพาะกับครอบครัวของฉันและทุกสรรพสิ่งเลยให้มันดีมากยิ่งกว่านี้ฉันจะใช้เมตตานำทางนะฉันจะตั้งใจทำสิ่งนี้ให้ดีขึ้นในทุกๆวันนะฉันจะนำมันด้วยความสุขและความสัมพันธ์อันยอดเยี่ยมนะขอบคุณนะที่เธอออกมาให้ฉันให้ฉันได้รู้ว่าฉันขึ้นรถผิดสถานีขอบคุณมากนะขอบคุณขอบคุณขอบคุณ